สวัสดีครับ ผมชื่อ Kongphet ผมไม่เคยแข่งจานร่อนเลยแม้แต่แมตช์เดียว แต่ตอนนี้ผมมีโอกาสที่จะได้ลองแข่งลีกจานร่อนจริงๆจังๆครั้งแรกในชีวิต และมันกำลังเกิดขึ้นในอีกแค่1อาทิตย์ข้างหน้าครับ แต่ก่อนจะถึงวันนั้น ผมต้องซ้อมก่อนครับ เพราะจานร่อนมันไม่ใช่แค่โยนรับธรรมดา มันมีอะไรที่มากกว่านั้นครับ
ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปซ้อมนะครับที่มหาลัยกรุงเทพตรงตึกนิเทศศาสตร์ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักกีฬานี้นะครับ กีฬาจานร่อนหรือว่า Ultimate Frisbee ผมก็จะอธิบายในมุมมองของผมนะครับ ผมคิดว่ามันเหมือนกับ ฟุตบอลผสมกับบาสเกตบอล แต่ว่าเปลี่ยนจากลูกบอล กลายเป็นจานนะครับ โดยที่ผู้เล่นจะต้องส่งต่อจานกันไปเรื่อยๆ โดยที่ถ้าเกิดถือจานอยู่เนี่ยห้ามวิ่งเลย ต้องอยู่กับที่ แล้วก็ส่งไปให้ถึงจุดสุดท้าย หรือว่าเราเรียกว่า end zone ครับ ถึงจะได้แต้ม แล้วก็กีฬานี้น่าสนใจมากตรงที่มันไม่มีกรรมการนะครับ นักกีฬาจะต้องซื่อสัตย์แล้วก็มีสปิริตครับ สนุกมาก วันนี้ก็ดีที่มหาลัยเงียบหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรงงานเขาก็เลยปิดกัน แต่ว่าพวกผมก็จะมาซ้อมกัน วันนี้มีเพื่อน สองคนที่น่าจะมาเล่นด้วยกัน มีคนนึงไปรออยู่ละ แล้วก็อีกคนนึงอยู่นี่ เฮ้ย เรากำลังจะเดินไปหาเพื่อนอีกคนนึงนะครับ ที่ชื่อว่าเหนือน้อย
ฮัลโหล
อยู่ไหน
อยู่ร้านจอดนิเทศยังไงล่ะ
ออกมาเลยไปวิ่ง
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงหน้าที่เล่นจารอนแล้ว
อ๋อ อ๋อน้องแจวิ่งตรงจานร่อนใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ย้ายรถไปจอดตรงนู้นแล้วกัน
โอเค เจอกัน ตอนนี้พี่อัด YouTube แล้ว
ไอ้เหี้ยลืมเอากล้องออกมา
เอ้ย ไม่เป็นไรพี่เอาเขา <laughs> พี่อัด iPhone แล้ว
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ไว้ก่อนนะครับ
ทำอะไรอยู่ คุยกับเจมินายอันนี้คุณมาจากช่องไหนครับ
ไม่มีช่องเลย
ไม่มีช่องอะไรชื่อน็อตอะไรเร็วๆพูด
น้องอย่าพึ่งเลยน้องพี่ว่าจะลบคลิปเก่าอยู่ลบคลิป
ไม่เอา เอาชื่อนี้แหละ ชื่ออะไรพูดชื่อช่องตัวเองมา
นอตเกมไทม์
ไปติดตามกันด้วยนะครับ
เฮ้ยน้องมีจาน3 อันเลยเหรอ
สี่อัน
เยสเปียก
ใช่ จริงจังแล้ว ซื้อจานไม่ก็อันเดิมนี่แหละ อันนี้ที่มีอยู่แล้ว แต่ว่ามีดีแคทลอน2อัน
อันนี้ไม่คิดลอง
แล้ว
ไปซื้อเพิ่มมา2 อันเหรอ
ทำอะไรกันก่อนดี
เพิ่มทีละอัน
น้องดูสนามดิยังเปียกอะ
เปียกอะไรมัน
เปียกน้ำ
เปียกอะไรอะไรล่ะเห็นไหมล่ะ
แค่ริมริม
<laughs> ไม่เป็นไรเราไปเล่นตรงกลางๆก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเล่นไปวิ่งก่อน
แล้วคิดว่าตรงกลางๆมันจะไม่เปียกเหรอ
ไม่เปียกหรอก
นี่ฉันว่าแบบนี้จะได้นะ
ไปวิ่งก่อนปะ
น้อง น้องดูขาพี่ดิพี่โดนแซวด้วยลองทรงสูง
เดี๋ยว ขอถ่ายเก็บไว้ ไปตัดทำไมอย่างนี้อ่ะ
ไม่
อะไรอ่ะ
พี่เจ็บขาแล้วพี่ไปแข่งไงก็เลยมันต้องพันเท้าแล้วมันดึงขนก็เลยโกน
อ๋อ
ก็สอบก็แต่บอกว่าตัดรองทรงสูง
ลองสูงสูง
ไม่ตอนแรกที่เอารองเท้าช้างดาวไปใช่ป่ะไปแข่งอะก็แข่งเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดพอเปลี่ยนชุดลงมาข้างล่างเขาก็ขำกันด้วยเขาก็ชี้แบบเฮ้ยบูลลี่รองเท้าช้างดาวแบบว่าแบบไปชิวๆเปล่า รองทรงสูง บูลลี่เหรอ
เราไม่โกนให้หมดเลยเหรอโอ้โหตัดซะแบบตรงเลย
ไม่ได้บูลลี่หรอก ก็ ไม่ใช่มันคือ
ไว้หน้าม้า
undercut อันเนี้ย
เออใช่เปิดข้างกันด้วยครับ
นี่ไงมาแล้ว ตู้เปิด
อย่าบอกนะ
อ๋อ โถ่เอ้ยนึกว่าโก
ฉันเคยโดนโกงอะ
จริงเหรอไปฉี่แป๊บหนึ่งไปชิงช่อง
ตู้ตรงตึกแตก
เธอก็วิ่งมาด้วยสิ
ตอนนี้นะคะออกวิ่งกันตอน 4:12 น.อากาศดีมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จบหนึ่งรอบแล้วเป็นไงบ้าง
เหนื่อยอยู่ครับนิดหน่อย
นิดหน่อย
เหนื่อย เอาน้ำไหม
เป็นไงบ้างวิ่งจบรอบแรกแล้ว
ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
โอ้โห อุ้ยกระรอกกระรอก
ทุกคนเห็นนกไหมครับ
กระรอกกระรอก
ไหนกระรอก
นั่นนั่นนั่นมันกำลังวิ่งเห็นไหม
ไม่เห็นไหน
นี่นะไหนอะ
ดูในกล้องดิ
ในกล้องอยู่ตรงไหนนั่นน่ะเห็นมันขยับบอก
นู่นเหรอ
กิ่งเนี่ยของต้นเนี้ยออกมาเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตอนนี้ประมาณ 4:30แล้วนะคะแล้วก็กลับมาในมอแล้วแล้วก็ กำลังจะเริ่มซ้อมจานร่อนกันแล้วนะคะวันนี้ โอ้โห
อันนี้จะเป็นการโยนเรียกว่า forehand นะครับ อันนี้แต่ว่านี้เบี้ยว <laughs> นี้เบี้ยว เฮ้ยหลอกหลอก
มีหลอกด้วย
เจอคางคกนะครับตอนนี้ คางคกอยากมาซ้อมด้วย
ตกใจหมดเลย
น้องมันมีพิษ
ระวังยางมันปล่อยยางออกมาด้วยนะ
เออว่างนะ
ไปออกไปน้อง ออกไปจำศีลเหรอ
ไม่รู้
ไม่หรอกมั้ง
เกือบเหยียบเหี้ยไม่ใช่
ออกไป
แต่ว่าพื้นมันชื้นๆไงมันคงชอบอะ
ออกไป ไม่กลัวคนเลย
มันปล่อยออกทางไหนวะ
หน้าปะ
ทางหลังทางหลัง
เฮ้ย
มันสู้น้อง มันสู้เลยล่ะ
ไปออกไปเล่นกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านแยกย้ายกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้อมกันต่อ
1830ย้อนสอน
รถเมล์มาแล้ว ตอนแรกว่าจะ หาข้าวกินที่ห้องครับ แต่ว่ารู้สึกเบื่อแล้ว ก็ผ่านฟิวเจอร์พอดีก็เลยแวะกิน Eat MR เอาโปรตีนหน่อย <laughs> ก็เมื่อกี้ Eat MR คิวเยอะมากเลยครับ เลยประมาณ 30 กว่าคิว ก็เลยมาเดินเล่นก่อนไม่เป็นไร เพราะว่ามีเวลาอยู่ คิวรอนานเกินนะครับ ก็เห็นเนื้อแท้ก็เลย เปลี่ยนใจกินเนื้อแท้ดีกว่า ก็ที่จุดเริ่มต้นที่ผมเล่นจานร่อนนะครับ ก็จากพี่ๆจากทีมสโมสรสกายอัลติเมท ครับ เขาก็มาสอนจานร่อนที่มหาลัย แต่ว่าพวกเราก็ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้ว กลุ่มเพื่อนผมมาชอบเล่นกีฬาก็เลย ไปเล่น ทีนี้ชอบก็เลยเล่นมาทุกอาทิตย์เลยเขาจะมีเล่นทุกวันพฤหัส แต่ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นวันศุกร์แล้ว ถ้าเกิดใครสนใจก็มาเล่นด้วยได้ที่ม.กรุงเทพนะครับ ก็ เล่นกันทุกวันศุกร์ต่อไปนี้จะเล่นวันศุกร์ก็เป็นเริ่มวันพรุ่งนี้วันแรกที่เราจะเล่นกัน ก็นั่นแหละ แล้วก็พี่วาวาก็ ลองถามผมว่าอยากลองเล่นลีกจานร่อนไหม ผมก็ตอบทันทีเลยว่าสนใจมากๆ ก็ ขอบคุณพี่เขาที่ให้โอกาสเล่นด้วย ก็นี่คือจุดเริ่มต้นที่ ผมได้มาจริงจังกับกีฬานี้ครับ อาหารมาแล้วที่เห็นอาหารเยอะขนาดนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมไม่ได้กินคนเดียว มีคนตามมาก็เลยสั่ง <laughs> ต้มแซ่บไปเพิ่ม กินกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันกลับไปนอนแล้วกลับบ้าน ลาก่อน บ๊ายบาย Good morning ครับทุกคน ตอนนี้ผมอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็กินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมียืดกล้ามเนื้อยกดัมเบลนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวที่จะไปซ้อมกันในเย็นนี้ เย็นนี้ก็จะมีโค้ชด้วยจากทีมสกาย น่าจะมีพี่วาวาแล้วก็พี่ออมแน่ๆ ใช่ แล้วเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพี่ๆเขากัน แล้วก็ไปดูกันว่าวันนี้พี่เขาจะพาเราซ้อมอะไรกันบ้าง ตื่นเต้น <laughs> ก็ไปดูกันเลยครับ แพรวามาแล้วนะครับ ไป เราถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอ พี่วาวากัน พี่วาวามาถึงแล้วคนแรก มาคนเดียวเหรอ นู่นไง
พี่วาวา
สวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
อันนี้คือ
เป็นยูทูบเบอร์
พูดเลยใช่ไหม
ใช่ครับแนะนำตัว
ชื่อเล่นชื่อวาวานะคะ
โอเคครับ พี่วาวาเล่นจานร่อนมานานหรือยัง
เล่นมาได้4 ปีแล้วค่ะ
เริ่มยังไงครับ
มีพี่ที่โบสถ์ชวนเล่นค่ะ ก็เลยลองเล่นดู ก็ชอบค่ะ
แล้วตอนนี้พี่วาวาเป็นทีมชาติหรือเปล่าใช่ไหม
ก็ คัดตัวผ่านรอบแรกแล้วค่ะ ก็เดี๋ยววันที่ เดี๋ยวจะคัดอีกรอบที่สองค่ะ
ชุดซีเกมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนที่ไม่เคยเล่นจานร่อน
ก็อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ กีฬาจานร่อนเป็นกีฬาที่สนุกมากค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้มากันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอ น่าจะมีไม่เยอะหรอกวันนี้ เพราะว่าติดงานกันหมดแล้วนะครับ มีพี่วาวานะครับ จริงๆเขาเป็นทีมชาตินะครับ แต่เขาเป็นคนถ่อมตัวนะครับ
เย้ ที่ไหนนะ YouTube เหรอชื่อ YouTube เอ้ยชื่อ
ผมยังไม่ได้ตั้งอะไรเลย
อ๋อกำลังจะทำ
ใช่ ผมเห็นเหนือท
อ๋อไหนคะ ได้ส่งมาในกลุ่มด้วยนะ
ำได้
ได้ค่ะ
เหนือไปแข่งที่มาเลมาใช่ไหม
ใช่ครับ
สลับได้ครับ forehand backhand ได้อย่างนั้นแหละแพรวาสวยมาก เออ
สาม ห้าเฮ้ย
ยังไม่รู้ใช่ไหมโอเคก็วิธีการที่เราจะวิ่งให้หลุดตัวประกบนะคะ อย่างแรกก็คือเราจะก้าวขาก้าวสะโพกแล้วก็หัวไหล่เราไปด้วย นี้ เพราะว่าคนที่เป็น defense เราเขาจะดูหัวไหล่กับสะโพกขอกล้องมาเป็น defense นะที่เป็น offense นะ ก็คือให้ไปแตะกรวย ข้างในข้างหนึ่งก็ได้ให้เราเลือก ได้ แต่ที่ต้องวิ่งเราต้องตามพี่ให้ทันใครไปถึงก่อนก็คือชนะ โอเค
ผมเลือก
พี่เลือกพี่เป็น offense เราเป็น def หนึ่งสองสาม ประมาณนี้
อ๋อเข้าใจแล้ว อีกรอบอีกรอบ
โดน เรียบร้อยโดนหลอก เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาหัว
หมุนจาน
เย่
เย้ ก็เดี๋ยวให้เรา พูดสิ่งที่เราได้เรียนรู้หนึ่งสิ่ง ในวันนี้ โอเคใครจะเริ่มก่อน หนึ่งสิ่ง
Kongphet
Kongphet
ตอนแรกผมชอบเอานิ้วชี้กั้นจานไว้อะแล้วก็ได้รู้ว่าต้องเก็บนิ้ว
แล้วมันหมายถึงว่ามันยนดีขึ้นไหม
ยังไม่ถนัดแต่ว่ามันไกลขึ้น
อ่าฮะ
มันเหวี่ยงไปธรรมชาติขึ้น
ได้รู้แบบว่าโยนโค้งอะไรพวกเนี้ยครับท่าใหม่
ได้ไหม ได้ใช้ไหมวันนี้
ได้ใช้อยู่ครับนิดนึง
ไม่รู้เรื่องการ จริงๆรู้ทุกอาทิตย์แหละว่าไม่ต้องเหงียนจานขึ้นขนาดนั้นแต่ว่า ก็พยายามอยู่ค่ะ
พยายามอยู่ โอเคค่ะเยี่ยมเลย
อ่า
ใช่ว่าล่ะ
โอเคว่า
ของหนู หนูแบบยังไม่ได้แบบว่าคือเหมือนหนูก็มีเล่นเล่นบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าก็แบบยังไม่ได้มาเรียนแบบจริงๆจังๆว่าแบบที่มันถูกต้องมันต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เหมือนวันนี้ก็ได้ลองแบบทุกอันที่แบบเอออยากลองทำจริงๆลองแบบ hammer อะไรเงี้ยตอนแรกหนูเห็นทำแต่ว่าก็แบบไม่กล้าทำเพราะเราไม่รู้ว่าแบบไหนมันแบบถูกผิดอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็จริงๆชื่นชมทุกคนเนาะจากตั้งแต่วันแรกที่เห็นจนมาถึงวันนี้น่ะ วันนี้ใช่ไหมก็คือเห็นว่าแบบทุกคนพัฒนาขึ้นเยอะมากจาก backhand forehand อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าเริ่มโยนนิ่งขึ้น อาจจะมีแบบว่านิดๆหน่อยๆแต่ว่าคิดว่าแบบว่ามันจะดีขึ้น ก็อยากให้ทุกคนนิยามคำว่าทีมเวิร์กสำหรับเราค่ะว่าแบบ ทีมเวิร์กสำหรับแต่ละคนมันเป็นยังไง
ก็คือการ ให้กำลังใจกันครับทีมเวิร์กก็คิดว่าคือไม่โกรธกันแล้วก็แบบไม่ได้ อะไรนะไม่ได้ซีเรียสหมายถึงว่า ไม่ได้แบบต่อว่ากันเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ให้กำลังใจ ใช่
วันนี้ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
เอาก็บอกว่ามี
เหมือนกันครับ ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นการ เข้าใจกันครับ เอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็อย่าโทษกันเวลาเล่นผมว่า โฟกัสแบบกีฬาทีมอะผมรู้สึกว่าโฟกัสเล่นเหมือนกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าโฟกัส skill ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมผมมองว่ามันจะทำให้ มันทีมเวิร์กมันเกิด
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ support กันมากกว่าแบบว่ากีฬาทีมมันอาจจะแบบเก่งแค่คนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยคือเพื่อนอาจจะต้องช่วย support เราในตำแหน่งนั้นด้วยอะไรแบบนี้
สำหรับหนูก็ทีมเวิร์กรู้สึกว่าแบบเราก็ต้องเราเล่นด้วยกันก็ต้องแบบว่าสนุกด้วยกันแล้วก็แบบไม่ได้เสียดายเวลาที่แบบ มีใครพลาดหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องไม่รู้สึกเสียดายที่แบบเอ้ยทำไมเขาทำไม่ได้หรืออะไรอย่างงี้เพราะว่ามันก็คือเล่นด้วยกันแค่แบบเราก็ต้องพัฒนาไปด้วยกันก็จะเป็นทีมที่ดี
อืม โอเคขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนแชร์ก็จริงๆเป็นสิ่งที่ ถ้าทีมไหนมีสิ่งที่เราทุกคนที่แบบที่พูดออกมาคือแบบว่าทีมนั้นจะเป็นทีมที่แบบว่าดีมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการ เพื่อนโยนพลาดใช่ไหมเราก็จะให้กำลังใจไม่ตอกย้ำหรือว่าแบบไม่ซ้ำเติมเพื่อนเนาะเพราะว่าเพื่อนก็รู้สึกแย่อยู่แล้วใช่ไหมเวลาแบบเพื่อนทำพลาดหรือว่า รับไม่ได้อะไรเงี้ยไม่มีใครหรอกที่อยากจะทำพลาดหรือว่าแบบทำเสียอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น การให้กำลังใจเพื่อนแล้วก็การ เขาเรียกอะไร แนะนำเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีกว่า
จบไปแล้วสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังดูถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้ รู้จักกีฬาจานร่อนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกถ้าเกิดมีอะไรที่ผมทำผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม คลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ